เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเอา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 
กด
ฮะ
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ย
เฮ้ย
เอาอะไรมาหลอดก่อนลูกบอกสิเอาอะไรมาหลอดก่อน
เพิ่งตาเพิ่งตา
อืม
หันมาหันมาหันตูดแล้วได้ป่ะนี่
นั่นนั่น
เออ
เอา
หันตูดใส่แล้วนะ
เล็งเตรียมเล็ง
เออ อ่ะจุ่มลงจุ่มลง
อืม
เออหางหาง หลอดมานอนให้แม่แม่อาบดินให้เร็ว น่าจับได้แล้ว
ลงตึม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 ลง
เดี๋ยวก็จุ่ม
ตึมลงตึมลงตึมลง
อ่ะเดี๋ยวก็จุ่ม
ตึมลงตึมลงตึมลง
มาไม่ถึงอ่ะ
เร็วๆตึมลงเร็ว
อ่ะนอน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 เร็วนอนเร็ว นอนลง
คือไปตายนอนลง
นอนนอนนอน
เออเออเออ อย่านะอย่านะ
วันนั้นหางฟาดพ่อเลยเกือบศูนย์พัน
เปียะ โอ้
<laughs> หางแข็งเนอะ
อืม จุกเลย
จุกเลยแล้ว แม่นอีกแล้วด้วยนะเข้าเป้าเลย
ใช่ขนาดมองตาหลังไม่หยุดนะ
<laughs>
เก่งมากเลย
อ่ะถึมลงถึมลง เร็วๆนั่นน่ะนอนนอนลงนอนลงเห็นพี่กว่านอนบ่นอนลง นอน หนูไม่นอนแม่ขึ้นไม่ได้เพราะว่าหนูโตแล้ว
นอนลงเดี๋ยวแม่จะนอนให้ดูละ
เออ <laughs> อ่ะนอน
นอนด้วยกันนอนด้วยกันนอน
เออนอนด้วยกันอ่ะนอนลงนอนด้วยกันเร็วๆเร็วๆพน พน
นอนก่อนสิ
นั่น
ไปเท้าก่อนนอนก่อนไม่โชว์นอนก่อน
นั่น อืมเอาขากลางแล้ว
เออเออเอาสิเอาสิเออ
อืม โอ้โอ้ย
เอาจับให้ได้เอา
โดดดากดากโดดนอนลงดีๆแก็บลงแก็บลง
เออเอาสิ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 
<laughs> หอบดิน
เออเอาสิเอาสิ
อ่า
อย่านะ
อ่า หีหีสายตา สายตา หืม อืม
ยาวแล้ว
ถ้ากับพี่อ้นไม่อย่างนี้นะคะ
อืม
ไม่นิ่มนวลนะคะ
ก็เป็นอันนั้นกันเป็นอริกัน
คู่อริ
อืมอืม
บ้านเขาเอาหนาใส่ตัวละหันตะตูดใส่เว้อ หันน่ะหันน่ะหันน่ะขาหลัง
ไทย
เวลาไปเดินเด้อโดนน้ำเด้อ ป่าแถวข้างๆนี่เอาวะ
ลาบ
เตะอย่างเดียวเลย เสียงมันเสียงเสียงใส่เสียงกันเสียง เสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไงเมื่อเช้าเนาะหนูไปตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน ร้องร้องเรียกใบข้าวได้ยินเสียงเราร้องใหญ่เลย
เอา
อืมอืมอืม
เอา
อืมจะดึงแม่เขาไปเล่นน้ำแล้ว อืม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 
จะดึงไปทำไม
เอาเอาใครจะแรงกว่ากันเอา
จะดึงไปทำไม
เอา
ออกมาออกมาเลยออกมาเลย
ดูเด้อเอาไม่ได้จะโวยวาย
ขัดใจ
อืมขัดใจ
มาเร็ว
นั่นนั่น เนาะเนี่ย นอนลงนอนลง นอนลงเล่นถมทรายเร็วเร็วเร็ว อุ้ย เอาเร็ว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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเอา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  เฮ้ย
เตะเลยเตะเลย
โอ้เนาะหลอดจังแมนได้ถือคู่นี่พูดอ่ะวัว
เอาเลยลูก กำ
รองเท้า
อยากได้รองเท้า
หนูจะเอารองเท้า
รองเท้าคู่นี้ตอนน้อยๆที่คาบ
เอานอนแล้วดันนอนแล้ว
พาวิ่งหนี
จัดการเลย
ขี่กระโดด
อืม จัดการเลย
เรียกอะไรนะหนึ่งหกหกเก้า
เอ้ย ไอ้ย่างกาแฟ
ทำน้องเขา
อืม
กาแฟหวง
อืม
เปล่ากาแฟบอกเดี๋ยวมาเหยียบฉัน
อืมเห็นไหม
ข้ามไปก่อน
อืมได้กอดแล้วนี่ นี่
ไหนกัดให้ทิ้งที่กัดหู
เออเสียเปรียบแม่โชว์แล้วทีนี้แม่โชว์ได้กอดแล้ว
กัดหูกัดหู นอนลงนอนลงนอนลงอ่ะนอนลงนอนลงนอนลงอ่ะนอนลง
อ่ะรับติละรับลงดีๆรับลงดีๆ
ลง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 
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะจะไปแบบไหนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง ฉลาดเด้
อ่อยเอา
อืม
อ่อยเอาให้เล่น หลอกให้ตายใจ
เออ ถ้าเราจะหนีออกมาก็จะนอนลงอ้อนเหมือนเหมือนเหมือน
เอาเลยเอาเลย
เหมือนแม่นิกมาน่ะ
ชกไปยกที่สอง
เออเออเออ
ขวา ขวา
หืมหืมหืม หืม
กาแฟ กาแฟกาแฟ แม่ อย่ารับมา
กาแฟ
โอ้โอ้ลบ
มัดละร้อยจ้ะยานมาโคกครบเต็มอีหลี
วิ่งล้มบอก
ฮะจังมันลูกมัดละร้อยจ้า
เบรกไม่อยู่
อืม เบรกไม่อยู่
ข้าวอ่อน
เบรกไม่อยู่
วิ่งล้มเลย
เอาเอาไหม
มันมีเท่าไหร่นะ
มัดละร้อย
เฮ้ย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 
นี่กี่มัด
มีอยู่สามมัดกับอีกสองกระสอบ ยายรักเขามา
ทำไมยายไม่เหาเอง
ดี พอไหมยายทำไม่ได้มือเห่าไปรับเขามาขายพอได้ค่ากับข้าว
พ่อถุงเท่าไหร่ สองร้อย
เอาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะจ้ะ เอาใส่ถุงไหม
เอา
เอาหมดถุงนั่นแหละจ้ะ
เอา เอามาลงตึมลงตึมลงตึมลง
ยายคือว่าแถมจ้าสองบัง
ตึมลงตึมลงตึมลง
เอาเอายี่สิบบาทก็พอลูกน้องจ๋า
ลุกแล้ว โวยวายโวยวายเลย
เออเออเออ
หลาน
ขนเขาแข็งนะ
เออเป็นยกที่หนึ่ง
พอไหมเอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้วจ้าจ้า
ดี
อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กินไหมข้าวเหนียวเนี่ย
หยุด เลือดซีบเลยเนี่ย
เอาเล่นกับช้างอะไรมีเลือด
อันนี้ไงขนขน
ขนไงขน
เล่นกับช้างต้องใส่ขายาว
เอาลง
ระวังระวังวิ่งมาตำไหมเนี่ยนะเนี่ยเหล็ก
ระวังหลังเออ
เฮ้ยโอ้ยนั่น นั่น
เออได้จริงเออเอ
นั่น ใครจะไวกว่ากันนั่น
อ เออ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  เรายังไม่จำจับจับดิน เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ถ้ารู้จักหอบดินนะ
ไม่เหลือ
โอ้ยเสียง
ฟ้องแม่
โอ้โอ้โอ้ไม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 ้
เออแม่ใช้อาวุธได้ยังไงอ่ะ
หา
โกง
หาอาวุธแล้วอุ้ย
โกพี่โก
เธอที่โกงแม่
อุ้ย คือเป็นยังสั่นคือหาอาวุธเอ้ย
แม่ตำรวจจับเลย
เอ้ย
เขาปากอ่ะ
เอ้ย
มาเด้อ เธอมีอาวุธน่ะเธอที่โกงเราอ่ะ เธอที่โกงเรา
เรียกหนึ่งหกหกเก้ามาไว้เลย เรียกมาไว้เลย
อบตกระโปต้องเข้าแล้ว
เออไม่ใครก็ใครเลยอ่ะ <laughs> เอาเบิ่งเอาเด้อนี่น้องผู้ใดลูกผู้ใดนี่ <laughs>
หลอนบอกสบายมีเพื่อนเล่นเพิ่งตื่นด้วย
เออ ไม่ง่วงหรอกวันนี้มีเพื่อนเล่น
เต็ม
หางหาง
เออ
ไอ อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะบนเขามาบนหัวขวัญ <laughs> มันตื่นใจ
แม่แม่ท่านใดถูกใจทิปได้นะคะ
อืม อ่า
ทิปไปข้าวได้นะคะ ติดกี่ตะกร้าดี
ผลไม้ตะกร้าละห้าสิบบาทนะคะ
ผลไม้สิบบาทค่ะ
ผลไม้ได้ค่ะ
ผลไม้เป็นกำลังใจให้ใบข้าวด้วยค่ะ
ขาลังขาลัง <laughs> เล่น เล่นข้าวเดียวหนึ่งหายเบิดเรา ปุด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 
ว้า
หมุน
น้ำลาย
หมุนมืออีกต่างหาก แสดงว่ามื้อนี้ห่วงเล่นแห้งบ่ห่วงกินเลย
นานๆจะมีคนมาเล่น
อืมนี่ หอบใส่ตัวเองไง หืม ตาตาตาตี อืม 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 ดีนะเล่นไม่มีเสียง
อืม
ไม่โวยวายจ้าก่อนแม่ต่ายจ้าสวย จ้าสวยอุ้ย ใส่ตรงกลางจริงๆอืม
เขาบอกเขาชิมแน่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นแม่นมายัง
กินด้วยเหรอ
ฮะแม่นมายังปะข้าเล่นอยู่บ่แม่นติ เล่นอยู่บ่แม่นติ
ไม่ต้องเอาข้าวปากแล้วนะ
เออ
มาเราสมานฉันท์กันแป๊บนึง
อืม
พี่ซีน้ำเนียน
สมานฉันท์กันแป๊บนึง
นี่ยา อ่า เฮ็ดโจโลอยู่บ่นี่ เออ ได้กินบ่น้อ ได้กินบ่น้อ เอาอยากเฮ็ดจังไดก่อน เฮ็ดจังไดก่อนเร็ว
จ้ากันลูกจ้า
สวยๆสวยๆก่อน
อันนี้มันเยอะ
สวยๆก่อนเร็วๆจ้าสว
ยายก็ขายแรงอยู่นะ
ย จ้า เอ้ยหิวหิวหิว เล่นเมื่อยกับเพิ่มพลังกัน
เพิ่มพลังก่อนแป๊บนึง สมานฉันท์กันแป๊บนึง
อืม
จ้าก่อนจ้าสวยหรือยัง จ้าเอ
ไม่ได้ขับดูนะ
เนี่ย
อ
เวลา
อ่ะบนบน
เวลามีของกิน
เออ
เออ
ดีกันแล้วบอก
ดีกันแล้วแป๊บนึง
ดีกันแล้วแป๊บนึง
มันก็ยังดี
อ่าบนสูงบนสูงสูงสูง
<laughs>
เอ้ยได้กินแล้วแม่
ยามเล่นก็ฮู้เล่นเด้ยามมีของกินก็ต่างหนึ่ง
เมื่อกี้มันพี่อยากของเมื่อกี้น่ะ สูงสูงสูงเอ
เป็นอยู่เป็นงาน
อ
อืม
ก็ได้ก็ได้
ระวังนะทีนี้นะ
อย่าไปไว้ใจมากนะเออ
ถ้าหมดของกินนะ <laughs> ถ้าหมดของกินนะ
ทำฟอร์มเป็นเด็กดี
เออ
วางแผนอยู่
ตายตา
แม่ไม่ต้องห่วงข้าวเราหาข้าวเชือกแรก
อืม อ
อืม
ล้างมือแล้ว
ืม
อืม
อืมอืมอืม วันนั้นไงแม่นิก
เขาให้เขาให้หากันได้อย่างช้าง
ฮะ
ยังยังไม่ค่อยเห็นเขาไปอะค่ะเพราะว่าแต่เมื่อวันเมื่อวานก็ลืมถามคุณหมอว่าเมื่อวานคุณหมอก็มา เพราะว่าช้างมันก็ เริ่มหายป่วยกันแล้ว
ไม่ใช่
ที่ไหน
หมอเขาห้ามช่วงเดือนที่แล้วเขาไม่ให้ช้างเจอกัน
อ๋อ
ขอความร่วมมือไม่ให้แบบไปรวมตัวเยอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ให้ แบบรวมตัวกัน ช่วงนั้นโรคมันกำลังระบาดเหมือนคนเลย
ๆใช่
มันมันช่วงฝนตกใหม่ไง
ตกใหม่อะไรอะไร
สักพัก
เหมือน
มันก็
มันก็จะหยุด
ใช่ใช่เหมือนกับเราเป็นโควิดไง
แต่ตอนนี้โควิดระบาดนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะคะ
เออใช่
จ้าสวยหรือยัง
จ้าก่อน
เออ
โน่นข้างใน
อ
อ่ะบนสูง
ืม
กลัวดิ
ก็สุดมือไง นั่นหรอก
พี่ปีอ่ะยังไม่ได้กินเลย
มันก็เดินไปถามแม่ได้ด้วยเหรอ
นี่อยู่อยู่ตรงนี้มัน
กลัวหมดอ่ะตอนนี้กลัว
เป็น
อันนี้
ช้างตัวใหญ่
จ้าสวยก่อนไม่ตายใจสวย
ตัวดำตัวดำ
ใจสวย
น่ารักอ่ะ อยู่อยู่น่ารักแบบนี้ก็เป็นงงมาก น่ารักก็เป็นงงมาก
อ่ะพี่ปีพี่ปีไม่ได้กิน
เนี่ย
ที่ไปเอาเอาคลิปลงไปเบิ่งให้หมู่เบิงจะมาดูดจะมาดึงเอาคลิป
ได้ อืม
พร้อมยังพร้อมยังเติมพลังพร้อมยังคะพร้อมยังคะ
พร้อมยัง พร้อมยัง ได้ไปแล้วสองสองสองบ้อง
ยังเดี๋ยว เดี๋ยวยังหน้าเดี๋ยว
นั่นเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> แม่โชยังไม่พร้อม
เดี๋ยว ยังไม่พร้อม
<laughs> แต่หนูพร้อมแล้วหนูพร้อมมาก
ได้สิตัวเองเพิ่มพลังหลายรอบแล้วนะวันนี้
เออมันจะเป็นพี่ปีต้องอ้อมไกลๆเพราะว่าแม่ต่ายมีถ้าเห็นมีของกิน
ถ้าเห็นอาหารอืม
เอาละทางนี้พร้อมแล้วครับ
อะไรอ่ะ
เอาแล้วพี่ปีใจสวยเลยพี่ปีใจสวยก่อนปีใจสวย
ดูทางนี้จ้าแล้ว
ถ้าตั้งนี่หัวซักแล้วอู้กว่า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 เอ้ยกว่า
แตงกวาคนสวยมาก
สวย
มันบ่นี่จ้ะ
มันหมดค่ะ
อ้วนว่าสัตว์แต่แบบ
อืมบ่ค่อยได้อาบน้ำเด้นี่นอนเกียกตะดิน
ก็ไปเบิ่งอันสร้างบ่อันคันแม่นหมาบ่อาบน้ำอีกบ้านหนึงเด้อ
<laughs> มันต้องอาบสิ
อยู่ท่าหนึ่ง
อันนั้นนะเขาอาบเองค่ะ
ฮะ
ท่าเอวไม่ถึง
มีดเหรอ
อยากเป็นควานเหรอก็ดูเอวเอวไม่ใหญ่เสียงกับเอวเจ้าดู
ต้องได้ต่อเชือก
อะไรคะ
เห็นไหมเนี่ยใบข้าว
เห็นไหมน่ะ
เห็นไหมแม่เอาพวกอะไรมาดูดินู่นเห็นไหมอ่ากลัวไหม
เอาเอาพี่บีพี่บีเอาเอาเอาตะขอน้อยให้หนูหน่อย
อืม
เนี่ยเนี่ยนี่เออ
เงือ กลัวไหม
เนี่ยน่ารัก
เนี่ยกลัวไหม
กลัวไหมนี่อะไรนี่
หนูไม่กลัวหนูจะมาจิ้มฟัน
จำจำจำนี่จำ
เขาคิดว่าไม้ธรรมดานี่แหละ
เออ หนูจะเอามาจิ้มฟันหนูไม่กลัว
จำจำเนี่ยจำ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 
ใจเย็นยัง
จำไหม
จำไหม
เราอะจำไหม
บอกบอกตัวเองนะจำไหม
เออ เออ
เราอะจำไหม
จำ
จำนะแม่โชว์
อืม
ดูทำท่าเลย
วิทยายุทธ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
กดใหม่
อ๋อยี่ห้อเหรอ
ได้สิ
นี่ไงนั่นไงล่ะจ้าดีอะไร
อะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่ตายแม่ตายลูกจ้าแม่ก็จ้า
อืมได้ยินเสียงจ้าไม่ได้จ้ารับเลย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จ้าไว้ก่อนนะอืม
อันนี้ไงจะจะสิบเอ็ดโมงแล้วหนึ่งจะจะเราจะก้มทัน สิบโมงแล้วเราต้องไป
อืมเตา
ต้ม ต้มอันนั้น
ไม่ทันเราก็เลื่อนนี้เราก็ต้มแต่หน่อไม้เตรียมอาหารเย็น เลื่อนมาเลื่อนไปเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ไม่ปัญหาคือเราต้องกินข้าวเที่ยงกัน
ก็แจ๋วแหวว
ส้มตำยังเหลือ
เหลือลูกหนึ่ง
เหลือมะขุง
หลอดก็กินแบบหนาตาย่างเหลือเลย
อย่าเพิ่งแม่เหนื่อยแล้ว กินก่อน
พักเบรกก่อนพักเบรกก่อน
จ้าหรือยัง
จ้า
จ้าก่อนได้สวย
จ้าลูกจ้า
กินก่อน
โอ้
จ้าทีหลัง
หมดแรงหมดแรง
โกงเลย
เติมพลังก่อน
อืมตัวเองแกะเองไม่เป็นไม่ต้องมายืมมา
จ้าก่อนใจหี
อาบซุ
ใจหี
อาบซุ
อ่ะอ่ะโอ้ย
เออ จะอ่อนด้วย ไผ่นอนนี่คือเก่งไผ่นอ ลูกสาวไผ่นอนนี่คือเก่งไผ่นอ
ถึงจะหลอกกินกับผมเลย
อืม บัดกินบัดนั่นนึงบัดกินแล้วก็อีกจังนึง
เหมือนเป็นเชือกเป็นเชือก
ดูตา ดูตา
จักว่าได้มาแต่ไสดิ
อืม
ไม่ใช่
สงสงสัยได้มาจากบ้านข้างๆว่ะ
แต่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 สูตรนี้ใช้กับนาโนไม่ได้นะเพราะนาโนก็คือป้า
ไม่ยอมมาหาลูก
อืม
อืมไม่ให้พ่อเสนจับ ไม่ยอมมาหาลูกบทจะเป็น มีลูกก็ไม่ห่วง
วันพระหรือเปล่าจ๊ะ
เขาจะเป็นโสดหนึ่งวัน
เอาเพิ่มพลังแล้วจ้าล่าสุด
มีมีมีลูกก็ไม่ห่วงนะ พี่ปีร้องเรียกแม่ถึงวิ่งมา
เพิ่มพลังแล้วจ้าล่าสุด
วิ่งมาแล้วก็ไม่ให้จับได้ไปเอาแม่โมมาจับ เอาแม่โมมา
อ๋อ
พ่อเสนขึ้นขี่ข้างหลังแม่โม
เขาเคยก็เคยอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเคยอยู่ด้วยกัน เขาก็ติดกัน
เออเนาะไม่อยากจะเป็นก็เป็น
อืม
ก็อยากโสดหนึ่ง
เออเนาะ
สิบนาทีอะไร
เบื่อ